ไป
กำลังเนี่ยผมกำลังนั่ง นับอยู่พี่
กูกลัวแจ็คเก่าไงวันนั้นอ่ะ
ไปเบิกรถมาดิน้องใครไม่เบิกรถไปเบิกรถมาดิ รออะไรอ่ะเฮีย เตรียมพร้อมหน่อยใครยังไม่ครับยา
ยาเลเซอร์ด้วยนะยากันเล
เลเซอร์ยาเขียวเกาะ ใครไม่มีเบิก ต้องไว้ต้องเสร็จก่อน50 10 นาทีนี้ก็มานั่งรอเตรียมสตาร์ทได้แล้ว
ว่าสตาร์ทอะไรวะฟักบัวปะ
เดี๋ยวนี้แกมาไวนะเว้ย1 ทุ่มมา แบบไม่ stream อ่ะ
ลงลงลง ลง
ตึงอ่ะ
ลง
หืม
วันนี้ไปโฮมโปรมา
โทรหาจี
ว่าจะไปซื้อ digital door lock
อืม
อันละ9,000ลุง
มึงซื้อที่ไหน9,000กูซื้อมา4,000 5,000มึงคือตีพี่
ราชาคอกหมู
จะบอกวิธีการทำอะไรที่มันรวดเร็วทันใจแล้วก็ได้ราคาที่ไม่แพงนะ
ขอบคุณครับพี่ ไว้กินข้าวกันครับพี่
มานี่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 มันเดี๋ยวพาไปคุย สิ่งที่กูหาหรือว่าหาทุกวันในการทำอะไรที่มันง่ายๆนะตี กูไม่ไปที่ไหนเลยกูไม่ไปโฮมโปรกูเอ้ยไม่พูดชื่อกูไม่ไปไหนเลยเอาง่ายอะไรที่เกี่ยวกับร้านค้ารู้ไหมกูทำยังไง
อ่า
กูพิมพ์ Google ในมือถือในแอปอ่ะกูเขียนเลย Bearbrick มันก็จะขึ้นทุกร้านเลยนึกภาพปะแล้วมึงก็โทรหาเขาเลยกูจะโทรหาเขาพี่มีติดวันนี้ไหมครับ
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยราคาเท่าไหร่
อืม
ส่วนมากกูจะใช้ Google อ่ะ Google Map อ่ะในการซื้ออะไรต่างๆนานา
เอาไอ้เฮียมันจะใช้บัคทำเฮียอะไรอ่ะ
อืม
มึงลองเขียน digital door lock อะไรของมึงดูดิ ใน
อย่าให้จับได้แล้วกันถ้าทำอ่ะ
ลงไปใน Google อ่ะ มันจะมีร้านอยู่แถวบ้านมึงเองเว้ย
โดนใบนะมึง
เหรอ
ใช่
โอ้โคตรเซ็งเลยอ่ะแต่ไม่ได้นะไม่ได้ digital door lock แล้วว่าแพงเกินแล้วเราต้องมาวัดหน้าประตูด้วยว่ามันเท่าไหร่
ไม่คือเขามาทำให้เลย มึงแค่ถ่ายรูปไปให้เขา
เชียงรายมันอาจจะไม่มีโรงงานแบบนั้นบริษัทแบบนั้นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้โรงงานมันเป็นร้านค้า มันเป็นร้านค้ามึงไม่มึงลอง
รู้แต่เชียงรายมันก็ไม่ได้มีแบบนั้นไง
search ก่อนมึงลอง search ก่อน
อ่า
มึงลอง search ตอนนี้หยิบมือถือขึ้นมาแล้วลอง
ลอง search เลย
search อ่ะ
อ่า บอกพิมพ์ว่า
ดอ
ประตูล็อก
ดอ door lock door lock เขียนว่า door lock พอ
ตอนนั้น พี่อ่ะ door lock อย่างเดียว
ใช่ door lock อย่างเดียว ใช่ Google Map มันทำได้อย่างนี้ผมทำจริงๆผมทำตลอดทุกครั้ง คุณลองทำดู
door lock เป็นหนังอะดิตอนเนี้ยอ๋อกรประตูดิจิตอลโฮมโปรขึ้นมาโฮมโปรเลย
อ่า โฮมโปรขึ้นมาที่นั้นที่เดียวใช่ไหมไม่มีที่อื่นเลยใช่ป่ะในนั้นอ่ะ
ใช่โฮมโปรออนไลน์
แสดงว่าจะไม่เหมือนกรุงเทพ
มีอันอื่น Shopee ก็มี
ไม่มึง search ที่ไหนอะ Google เหรอ
search Google เนี่ยใช่
กูให้มึง search Google Map ในมือถือไอ้โง่
เอาเหรอ ก็ไม่พูดให้หมดอ่ะ
เพราะว่าในไม่ใน Google Map ของมึงอะมันจะ mark
บอก Google แต่ไม่มีคำว่า Map
มันจะ mark ไม่อยาก search ใน Google นะ search ในมือถือมึงเพราะว่ามันจะมีตำแหน่งของมึงอยู่
บอยบอยมานี่ดิบอย
ตำแหน่งบ้านมึง
ไอ้บอย
คืออย่างเช่นอาของกูมีอะไรเสียหายเกี่ยวกับไฟฟ้าใช่ป่ะอย่างเช่นกูจะทำอะไรแบบงานด่วนอ่ะกูก็เรียกช่างไฟโดยใช้แบบนี้แหละโทรไปหาเขาทุกร้านเลยอย่างเช่นกู
บอย มาคุยกับมึงมานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ
built-in กระจก โมเดลกูก็หา ทำอย่างเงี้ยตลอดทุกครั้ง แล้วกูโทรไปถามเขาเลยเพราะเอาใกล้บ้านที่สุด เอ้าทุกคนไม่ได้ทำกันแบบผมเหรอ
ตะกี้งงเลยขึ้นมาร้านแรกพระรามสี่อยู่พระรามสี่
เอาทุกคนไม่ได้ทำแบบนี้แบบเดียวผมเหรอ
เอ๊ะเชียงรายมีพระรามสี่หรือเปล่าวะ
ผมทำแบบนี้นะ
แม่ง
ไม่แต่บางที่ไม่เหมือนกันแต่ในกรุงเทพอะผมทำแบบนี้ เพราะร้านมันเยอะ แต่ที่ไกลๆอะผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่าในกรุงเทพอะมีแน่นอนแบบเนี้ย
55,555
มีแต่ช่างกุญแจเชียงราย
อ่า ดอล็อกกันเหรอ แล้วก็กดเข้าไปดูกดไปในดูอะว่ามันเป็นหน้าร้านแบบไหน
ใช่แล้วก็แบบ
เป็นหน้าร้านแบบไหน สะดวกสบายจริง
ดูไงอะเป็นหน้าร้านอะ
ๆเอางี้ดีกว่าง่ายๆง่ายๆมึงลองเขียนว่าช่างไฟดิอะ ลองเขียนว่าช่างไฟ ลองเขียนว่าช่างไฟดิ มีขึ้นกี่ร้าน มีขึ้นเยอะปะ
ไม่มีเลยแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรวะทำไมไม่มีมัน
ขอบคุณน้องเจอกันน้อง เจอกันเจ
อ่ะโอเคเอาใหม่ ขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
มันก็ใช้วิธีหาแบบเนี้ยอะไรที่มึง
รักนะ
กด
อยากทำอ่ะ
3,000
ก็คือมันจะเป็นข้อดีใช่ไหมคือมึงกดไปปุ๊บมึงกดที่จุดจุดหนึ่งมันจะมีเบอร์โทรศัพท์เข้ามามึงโทรหาเขาเลยถ้ามึงอยากทำจริงๆนะมึงโทรหาเขาปุ๊บให้เขา
อ๋อ
add ไลน์มามึงถ่ายรูป ไม่ต้องเดินไม่ต้องออกจากบ้านอ่ะกูทำแบบนี้ตลอดให้เขา add ไลน์มาแล้วก็ถ่ายรูปถ้าเขาทำไม่ได้เขาบอกทำไม่ได้ เพราะแบบเนี้ยมันจะเร็วกว่าเพราะเขาไม่ใช่บริษัทไงตีเขาเป็นเหมือนแบบ
9,000อยู่ดี
ไม่ใช่ door lock อะมันมี4,500
ไม่มีเลย
5,000 3,900อันนั้นมันแพงไป มันจะมีหลายบานนะมันจะมีหลายบานนะไอ้9,000ของมึงอ่ะมันอาจจะทำ
9,000หมดเลย ใช้กับอ่าถามแล้วใช้กับกระจกบานเลื่อนแล้วบ้านเป็นกระจกบานเลื่อนประตูอ่ะ
ใช้กระจกถ้ามึงทำแบบนั้นอ่ะเขาจะใช้เวลานานมึงต้องจองคิว
9,000
กี่คิวอ่ะแต่อันเนี้ยมึงได้เลย ถ้าทำแบบพี่อ่ะแต่ไม่รู้ว่าเชียงรายมันมีหรือเปล่าแต่กรุงเทพแบบมีเยอะมีหลายร้าน
โคตรแพงอ่ะ9,000เนี่ย
มึงลองเขียนดิ เด็กเอ็นอาจจะเจออยู่ในนั้นอะเยอะอยู่
แล้ว อ๋อแล้วเราจะได้ door lock ไหม น่าจะโดนล็อกดอแล้วแหละ ถ้า search เอ็นไม่น่าจะได้ door lock ก็แล้วโดนด็อกล็อกดอแล้ว ไม่ได้ใช้ดอแล้วล่ะ
แต่มันสะดวกสบายใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันไม่ต้องมาแบบว่าเฮ้ยกูล็อกกุญแจบ้านหรือเปล่าวะ ใช่ไหมมึงเห็นพี่เข้าบ้านไหมล่ะปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่ะก็
เออใช่ อืมแต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันดังนี่แหละ
ลุงผมฝากคนทำงานคนหนึ่งครับ
ใครวะ
ไอ้บอยเป็นคนขับรถเดือนละ10,000
ได้ไม่มีปัญหาเอาดิ
มันไม่มีตังค์ใช้ครับ
ไม่มันมีระบบแบบมันมีระบบแบบไอ้นี่ด้วยมัน
ลูกก็ต้องเลี้ยง
อะไร
มีระบบแบบว่าสมมติใช่ไหมมึงอยู่ที่อื่นอ่ะ อ่ะสมมติมึงอยู่ที่อื่นอย่างกูอ่ะกูอยู่ที่อื่น อ่ะกูโทรหาน้ากูบอกให้น้ากูมาเอารถเพราะว่าเดี๋ยวจะมีช่างมากูก็
อืม
ใส่รหัสให้รหัสนั้นอ่ะเป็นแค่ชั่วโมงเดียว แล้วน้ากูก็กดรหัสเข้ามาปุ๊บแล้วก็เอารถออกไปเลย
โอเค
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
ไอ้บอยฟังไว้เขาสอนมึงวิธีเข้าบ้าน
ไม่แต่กูต้องกดรหัสให้ไงกูต้องอยู่ต่างคือกู
อ่ะเดือนละหมื่น
ใช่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 รหัสนั้นใช้ได้1
ต้องกดรหัสให้กูสามารถทำให้รหัส
ชั่วโมงอืมอืม
ครั้งเดียวก็ได้ทำได้ครั้งเดียวก็ได้
อืม
อ่ะเลี้ยงหมาก็ได้ครับหน้าที่เลี้ยงหมาเดือนละ5,000ก็ได้อะ
มีโยมาดิ
โอ้โห
นอนห้องหมาด้วยห้องหมาติดแอร์ด้วย
มาดิบอยมาดิดิ ไม่มึงจะเอาอะไรอ่ะ
ฮะ
แม่มึงทำงาน
ไม่
มันมี
อะไรอ่ะ
ผมไม่ได้เอาอะไรครับ
ปัญหามันมีปัญหาการเงินแต่มันกล้า
ไม่ตามกลับบ้าน
อ่ะ
บอกใคร
ครับ
กูให้มึงเดือนละ15,000เลยมึงดูแลเพจ JK อัปเดตข่าวสารเอาเปล่า
อ่าลุง
เออไอบอยทำเอาไอบอยเอา
แล้วเป็นกูกูเอานะ
ไอในหมู่บ้าน
ไม่เอา
ยี่งานอย่างสบาย
อะไรครับ
มีอยู่บ้านขายปะ ในหมู่บ้านอะ
อะไรนะครับ
บีพี่4.9 ล้าน
เออเดี๋ยวกูกู้เลย
4.9 ล้านมีเฟอร์นิเจอร์อะไรพร้อมทุกอย่างเลยพี่
แล้วไอ้บอยมันก็มาอยู่กับกูจบไม่ต้องจ่าย
ไอมาดีด้วย
ไม่
พอมึง
พี่
ผมก็อยู่กับ
เพราะว่า
ตั้งตัวได้แล้วค่อยว่ากัน
พี่ไงเดี๋ยวผมรอเคลียร์นี่ก่อนแป๊บนึง
ผม ไปคุยกับเขามาเรียบร้อยแล้ว
แต่พรุ่งนี้น่าจะปรืนนี้ผมไปเลยก็ได้นะครับ
เพราะว่า
ผมขี้เกียจรอแล้วเหมือนกัน
ให้ผมถามให้เลยไหมล่ะพี่เดี๋ยวโทรถามเลยผมมี
เออถามเลยถามเลย เอาเลย มีเคียอะไรก็บอกไม่ต้องเงียบกูไม่ได้ทิ้งไม่ได้อะไร มีก็บอกไม่มีก็บอกกูจ่ายหมด
มึงบวชยังไอบอยเอาเงี้ยมึงบวชยัง
หมดเมื่อไหร่อะกูถึงจะบอก
บอย
ครับพี่
เข้าไปบ้านเอสนาฬิกาสามเรือนตั้งตัวได้เลย
เฮ้ยไอสัตว์ไอเหี้ย กูไม่
มึงไม่เข้าใจหรอกเวลากูลืมตาตื่น
พี่อย่าชี้โพงให้กระรอกดิ
นนท์ ว่างเปล่า
ครับ
ว่างเปล่า
มาพี่
มันพี่ stream อยู่นะมันมีบ้านหลังนึงไอ้ที่อยู่หลังบ้านพี่อ่ะใช่ปะที่ built-in อะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะ
สองพี่249ใช่ไหมพี่
เออเออเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ
เขาขายเหรอ
ใช่
อ่า ประมาณ ลบ5 ล้านพี่
5 ล้านใช่ปะแต่หลังเล็กกว่าใช่ไหมหลังเล็กกว่าบ้านพี่ใช่ปะ อ๋อแล้วลดได้ปะลดได้ปะ เราคุยกับแม่ให้หน่อยเด
เดี๋ยวผมดูให้ครับเดี๋ยวผมบอกให้เฮ้ยเฮ้ยวันนี้พี่ขึ้นมารอบ
อ่าได้ ใช่ใช่พี่ขึ้นไปรอบนึง
อืม ได้พี่เฮ้ยพี่เอาไปทำอะไรพี่
ไม่ซื้อไม่มีรุ่นพี่พี่จะเอาไง เพราะว่าถ้ามันมีหลังบ้านพี่พี่อาจจะเอาเองแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ไกลจากบ้านพี่ไงมันไม่ได้อยู่ไกลหรอกแต่ว่ามันเชื่อมกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ใช่มันเยื้องกันมันเยื้องกันแต่ทีเนี้ยมีรุ่นพี่พี่จะเอาอยู่ เข้าไปน่าจะพร้อมอยู่เลยอ่ะอันนั้นอ่ะ ลองคุยดูดิเผื่อได้อะไรประมาณนี้มีส่วนลดนิดหน่อยก็ยังดี น่าจะเอาเลยน่าจะเอาเลย ได้ทำอะไรเนี่ยเล่นเกมปะเนี่ย อันนี้พี่ stream อยู่นะเสียงเราเข้าด้วยนะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวว่ากันพักผ่อนพักผ่อนครับ ลดได้
จริงเลย
ไอ้นี่ด้วยครับเป็น
อันนี้คุยเลยพี่ลดได้
ที่ผมด้วยครับเพราะว่าผมไม่ได้วางแผนล่วงหน้าไว้ไง
ถ้าพี่จะเอาเฟอร์
อ่ะ
ก็คือมันเป็นบ้านตัวอย่างอ่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา
ก็บ้านตัวอย่างอะมันก็ดีอยู่แล้วไงพี่
กูง่ายๆอยู่แล้ว เออ
สี่ประมาณ49 เดี๋ยวดูส่วนลดก่อนน่าจะมีส่วนลดให้
2 เดือนแล้วค้าแบบ
49 ล้านเลยเหรอลุง
49 ล้านเอ้ย4,900,000
อ๋อ
หลังบ้านผมอะพี่เอียเลียเอียงเอียงมานิดนึง เอียง
เออไม่เป็นไร
เลี้ยง
โซนเดียว
ก็ให้มาอยู่ใกล้ๆกันนะ
เอียง
เพราะว่าเดี๋ยวกูต้องไปคุยกับที่แม่เรื่องที่ที่บ้านกูด้วยเดี๋ยวกูจะ
อ่า
กูขายเลยจบ
แต่สบายพี่สบายสบาย
เอ้ยลุงพาผมเข้าไปดูเลย
เอ้ามึงจะไปดูไหมล่ะ ไม่กูพามึงวนรอบดูรอบนึง
ไม่ให้พี่โนเลยครับให้พี่โนเลยให้พี่โนเลยให้พี่โนเลย
เข้ามาดูได้เลยพี่
ไม่เดี๋ยวผมไปอยู่วัดแล้วครับ ขายบ้านละ
ไปทำเชี่ยอะไร
เรื่องมีทีวีเปล่าแจ็ค
โอเคมาวันเนี้ยมึงเคยดูทีวีที่ไหนมา
เออมีทีวีเปล่าเพื่อน
ดีไหมทีวีนะดีไหม
มึงดูเวอร์ชันนี้มึงดูเวอร์ชันนี้
บอยเฮียมึงอย่าพูดเยอะนาฬิกากูมี3 เรือนนะไอ้เฮียมึงบอกไอ้สัตว์
กูก็พูดปั่นไปเรื่อยมึงก็ เขาไม่เชื่อหรอก แต่ถ้ากูพูดอ่ะ อนาคตอ่ะยังไงก็งอก เอาปะล่ะ
งอกอยู่แล้วงอกอยู่แล้ว
อ่ะเห็นปะล่ะ
แต่ว่าพี่บอยพี่ขายบ้านพี่ไหมพี่บอย
เออมึงมาอยู่บ้าน
เปียสเปียส
9ล้านนะ9 ล้าน9ล้านนะ
กูดีกว่า
เปียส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 
9ล้านนะ
โอ้
ฮะ
ซื้อเป๊ปซี่ให้เรือหนึ่งดีครับพี่เป๊ป้ซี่ปีเก่าอะ
โอ ยไม่ work ต้องแบ็กแมน
ย
ยังไงต้องแบ็กแมนกับฮัก
อยากได้เป๊ปซี่อ่ะ เป๊ปซี่สวยกว่าเป๊ปซี่สวยกว่า
แล้วแต่
ซี่ก็ได้
จริง
คนชอบ
แต่มันไม่ขึ้นไม่ลงแล้วนะ
ไม่มึงต้องซื้อไอ้นี่
ๆใช่ใช่
ไนท์อะไรวะไอที่กูจะเอาอะไอเบิร์ดที่จองเขาแล้วไออะไรวะไอพิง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 อะไรวะพิง
รถโกเหรอ
เออเออพิง
ทิ้งเดโทน่านะ
อ่าใช่เดโทน่า
แล้ว ผมเห็นบ้านหลังหนึ่งใหญ่กว่าบ้านพี่อีกนะพี่บ้านตรงฝั่งปากซอยอะ ปากซอยบ้านพี่อะ
โอ้ยแล้วสุดจริงกันแล้วสุดจริง
อ๋ออ๋อเอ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 อเริ่มเลยอ่ะ
นั่นแบบบัลเลอร์แบบบัลเลอร์จัดเลยบัลเลอร์แบบบึ้มอะ
เออหลังเท่าไหร่อะหลังอย่างนั้นอะ
เด่นเด่น เด่นเลยอันนั้นอ่ะ
ไม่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 ของน้าของน้า
ฮะอ๋อหมายถึงหมู่บ้านกูเหรอ
ปากซอยบ้านน้าหน้าซอยอะหน้าซอยใช่โคตรใหญ่
ใช่
ไอ้หลักที่กูบอกอะเหรอ
หลังนั้นน่าจะ
เออ
ยี่
30ป่ะ
เออเกือบเกือบ30หลังนั้นอะ
แต่แบบใหญ่สัสๆเลยนะ
ถ้ากูมีตังค์กูก็ซื้ออยู่หลังนั้น
เด่นเลยนะ
กว้างจริงนะกว้างกว้างแบบกว้างจัดอะ
<laughs> ตอนนั้นมีเท่านี้ไงตอนนั้นมี
ผม มองอะ
ใครวะ
เท่านี้
ตอนนั้นแล้วตอนนี้มีเท่าไหร่ครับ
ใครวะ
ตอนนี้ก็ซื้อหลังนั้นได้
ตีน่าเล่นเว้ย
โอ้โห
กู เข้ามาแป๊บเดียวกูรู้สึกว่า
ไม่หมายถึงถ้าเราไม่ซื้อหลังนี้ไง
น่าเข้าเลยอะ
เออกูได้
อย่างนี้กูถ้ากูรู้อย่างนี้กูเข้าตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ใช่กูได้ อ้าวก็กูบอกมึง
ไอ้เหี้ยเบิร์ดป้ายยากูช้าไปไอ้สัตว์
กูบอกมึงตั้งนานแล้วมึงบอกว่าไงเฮ้ยก็เหมือนเดิมกูกุชชี่เฮ้ย กูบอกมึงนานแล้ว
นี่ผมถามเขาว่าอะไรรู้ป่ะล่าสุดอะผมถามว่าข้อมือหลุยพี่อยู่ไหนข้อมือหลุยอะผมว่ากูมีด้วยเหรอวะข้อมือหลุยอะ
อ่า <laughs>
เออกูลืมกูลืม
อยู่ไหนวะ
กูลืมไอ้ที่กูไม่รู้เมียกูซื้อให้อันนั้นน่ะกูลืมจริงกูใส่รอบเดียวแล้วมันเจ็บไอ้ยี่ข้อมือกูปูดเลยกูใส่แล้วเล่นคอมไงกูลืม
เออ
แบบ
ถอดวันนั้นน่ะ
ของน่าจะเยอะจัดเหรอฮะกูมีเหรอวะข้อมือหลุยอะไรมึง อะไรข้อมือหลุยอะไร
แต่อันนั้นสวยจริงอันนั้นสวยจริงอันนั้นสวยจริงแต่มันเจ็บไปไอ้เหี้ยเวลาเอามันใส่เล่นเกมอ่ะแล้วกู
สวยนะรุ่นหลุยรุ่นใหม่ๆสวยหมดเลย
ไม่กูชอบใส่ไอ้พวกข้อมือแล้วกูไม่ชอบถอดไง
เอามันก็ต้องถอดสิ
ไม่ถอดดิไอ้เหี้ยต้องซื้อแบบไม่ถอดสิไอ้สัตว์ ตอนนี้ข้อมือกูใส่เต็มเลยเนี่ยอะไรเนี่ยสายสิญจน์
ไม่ถ้าใส่อย่างนั้นยังไงก็ต้องถอดเพื่อมันหนัก
ของกูเนี่ยมีอะไรเนี่ย
30,000มาวันนั้นอะ 30,000อะขอซื้อต่อ
ของกูมีมังกรด้วยนะ
ผมขอซื้อต่อ 10,000
เนี่ยเมียกูซื้อมา
สาม
ได้ไหม
ให้เนี่ย
เออ3-4 หมื่นอะ
ขอซื้อต่อ 10,000 ได้ไหมครับ
รวยรวยเฮงเฮงเนี่ยรู้จักป้ายเบิร์ดเอาปะสักเส้น
10,000 ได้ไหม10,000 ได้ไหม
ไอตีอะชอบไอตีอะชอบแบบนั้นอะ
ไม่ ลุง 10,000 10,000 10,000ได้ไหม
อะไร
หลุยอะหลุยอะ
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอแล้ว ลูกกูเอาไปเล่น
ดีๆเอาดีๆ
ของอะไรเออจริง <laughs> ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเอาจริงๆลูก
เหมือนเขาเดินโปรยเงินในบ้านเนาะแบบของอะไรแบบเล็กๆอะไม่ค่อยเจอเนาะ
ไม่เจออย่างสร้อยกูที่กูใส่ไอ้ของอะไรวะไอ้ อะไรทั้งอย่างเนี่ยกูยังไม่รู้เลยอยู่ไหนเนี่ยไอ้ที่มันเป็นรูปตัว L ปะที่อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้อะ
ล่าสุดผมเห็นพี่ไม่ใส่ทองแล้วนะ
ทองกูไม่ใส่
เอ้ยพี่ใส่นะทองอะ
ไม่ใส่เคยใส่บาทนึงอันนั้นเป็นของยายยายกูซื้อมาให้อันนั้นน่ะเลยใส่ไว้แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่แล้วคัน
ใส่ ใช่ใช่
ใส่แล้วเป็นผื่น
อยู่ที่ข้อมือจุกวะ
ไอ้จุกขโมยไอ้เหี้ยจุกขโมยไปเป้าวะไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึง
คนเราคนกระเป๋าแล้ว
ของบ้านกูหายไอ้เหี้ย
ก็กระเป๋าผมก็หลุยนะ
ไม่เว้ย
อย่าโลกอย่าโลกไอสัตว์อย่าโลกอย่าโลก
แล้วจะไม่มีข้อมือหลุยได้ไงอ่ะ
ไม่มึงเอาข้อมือกูไปกับสร้อยกูไปหรือ
อย่าโลกอย่าโลก
ไม่ก็
เปล่า
กระเป๋าผมหลุยแล้วอะแล้วข้อมือผมไม่หลุยได้ไงอ่ะ
เออไอตอน11 โมงเช้าอ่ะกูลงไปดูพวกมึงใช่ไหมพวกมึงหลับหมดแล้วไอตีแจ็คหลับหมดละ
อืม
อ่า
ชิดจุกยังไม่หลับไม่รู้ทำเฮียอะไรดึกดึก
ก็รออะไรอ่ะ
ดึกดึก
ไม่ของกูเล็กๆน้อยๆกูไม่ค่อยสังเกตด้วยนะไอ้เหี้ย
กระเป๋าแจ็คกี้ช็อปอ่ะ
รอแล้วอะไรหายไปหรือเปล่าดาบเดิบอะไรอ่ะดูถือครบหรือเปล่าดาบอ่ะนารุโตะ
เลยเช็คเลยเยอะแต่ถ้าหายจริง
ถ้าวันนั้นผม
จะถือดาวกระจายไม่ดาวนารุโตะถือดาวกระจายดูดีเป็นแบงค์20พับปะน่ะไอ้จุกนั่งพับแบงค์20แล้วใส่แทนนารุโตะถือดาว
ก็ไม่รู้จริงนะ
แอร์ดรอปลุง
กระจาย
เออวันหนึ่งไอ้
เอาดาวกระจายไปขายแล้ว
ถืออะไรสักอย่างนะ
เหี้ยแบบ โมเดลกูหายสักส่วนหนึ่งแบบดาวกระจายหาย
นี่ไงพี่มาดีนี่ไง
มัน
ในเหี้ยเลยนะไอ้สัตว์
มันขอเสื้อกูเว้ยมันขอเสื้อกูเสื้
อ่า
อมิดอะเสื้อแข่งอะ
อ่า
กูมันไม่ได้มีขายอยู่แล้วไงกูให้มันเลือกสีขาวกับสีดำมันบอกนะผมขอสองตัวได้ไหมมัน
อ่าอ่า โอ้ยเหี้ย กูอ่ะ
เอออันนี้เฮี้ยจริงอันนี้เฮี้ยจริงอันนี้
บอกกูอย่างเงี้ย อย่างเหี้ย
ไม่เว้ยตั้งแต่มา
เฮี้ยจริง ไม่
อ้าว double ครับ
ไอ้เหี้ยแจ็คอะเคยขอเข้าไปดูอยู่นะไอ้เหี้ยถ้ามาอะไอ้แจ็คอะมาคนเดียวกูให้เข้าเว้ยแต่ไอ้เหี้ยจุกมาด้วยกูไม่ให้มันเข้าห้องกูเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้เฮี้ยจุกเฮี้ยสุดหรือว่าลงไอ้เฮี้ยจุกอ่ะขอเสื้อสีขาวใช่ป่ะแต่ว่าหน้าถามเอ้ยจุกจุกสีดำหายไปไหนอะจุกเสื้อสีดำกู
<laughs>
เออ
เสื้อสีดำกูหายไปแล้ว
มันกำไปด้วยไอ้เหี้ย
มันเอาไปหมกอ่ะ เออมันทำให้จะยัดเข้าเป๋าอ่ะ
เหี้ยจริงไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์เหี้ยจริง
เชียนี่ได้คืบจะเอาศอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยของจริงอ่ะ
อ๋อ ก็สีมันพิมพ์นิยมอะผมก็อยากได้เหมือนกันไง
เหี้ยแล้วกูแม่งเข้าห้องกูกูว่าโฮเอ็มกูน่าจะหายไปประมาณสักครึ่งหนึ่งมั้งไอ้สัตว์
แม่แต่พี่สมเขาแนะนำผมแล้วครับว่าให้ไปหลังลาวแต่ผมไม่เจอลาวเดี๋ยววันนั้นอะไปเจอหมาเห่าก่อน
ไอ้เหี้ยมึงบอกฝั่งนู้นหรือยัง
พี่สมเขาแนะนำผมมาแล้ว
รถ
แถวก่อน
ไปรถ
เหี้ยไปไอ้สัตว์
อ้าว
แจ็คว่าปะเหี้ยสมนี่เหี้ยจริงนะไอ้สัตว์
แล้วเหมือนก็ไปวอลไม่ได้นี่
เฮ้ยมันรถเต็มอ่ะใครนั่งอีกคนมาหน้า
มาฝั่งคนขับ
ลงขึ้นหลังคาดิ
เหี้ยสมลงไปเลยเหี้ยสมไอ้สัตว์
ใกล้บ้านเลยพี่ใกล้บ้าน
ไอ้เหี้ยนี่ขายกูไอ้สัตว์ลงไปมึงอะ
ขายอะไรพี่ผมขายอะไร
มึงให้กูขโมยของบ้านกูไอ้เหี้ย
อะไรนะพี่
มึงบอกไอ้เหี้ยจุกขโมยของบ้านกูไอ้สัตว์
ไอ้สมขึ้นหลังคา
นี่ไอ้เหี้ยจุกอะตื่นคนแรก
เหี้ยอันตรายเลยนะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยอันตราย
ไอ้จุกมันบอกว่าพี่อ่ะเดี๋ยวก็จะสนใจแบบิกไม่ได้มามองหรอกว่าเสื้อเหลือหรือเปล่าก็เข้าไปเอาเลยไอ้จุกมันบอกอย่างนี้พี่ไปดูด้วยนะ
ไอ้เหี้ยจุกอะเป็นคนที่ตื่นคนแรกนะแต่น้ำไม่ค่อยอาบ นอนทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมึงเปลี่ยนเสื้อยังไงไอ้เบิร์ด
ไม่เปลี่ยนไม่ได้ขอแล้วขอแล้วขอไอ้แซฟแล้วขอไอ้แซฟแล้ว
ไอ้จุกมันไปบ้านพี่อ่ะ หายหมดนะ
ทรงมันเป็นอย่างนั้นเลยตอนแรกนึกว่าแบบ
ไอ้เหี้ยจุก
ไม่เป็นไง
มึงโจรยิ่งกว่าโจรอีกเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วให้มันเอาสีขาวไปใช่มันเอาสีดำกูอะไปขยำอยู่ในให้อยู่ในเสื้อสีขาวอีกทีนึงอะ
โอ้โห คือได้สองอย่างเงี้ยเหรอ
ถามจริงป่ะแจ็คกูพูดจริงป่ะ กูบอกว่า
เหี้ยจัดเลยนะ
ขอสองได้ป่ะ
ได้ป่ะ
หากูไม่ลืมไงกูก็เสื้อสีดำอยู่ไหนจุก แล้วจุกก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เอามาให้กู
แล้วได้ป่ะแล้วได้ไปกี่ตัวได้ไปกี่ตัว
ได้ตัวเดียวได้สีขาวตัวเดียว
ไม่ตอนเข้าไปใช่ป่ะมันมีเสื้อวินเทจอยู่อ่ะเสื้อวินเทจของกูวางไว้6-7 ตัว ไอ้เหี้ยจุกแบบมองใหญ่เลยอ่ะไอ้สัตว์ว่ากูจะให้หรือเปล่ากูต้องรู้ไหมกูอ้างว่าอะไรไปขอคนฝากขายไอ้สัตว์
ไอ้จุกมันเหี้ยนะไอ้จุก
วินเทจ
นี่อยู่มาจากไหนอะจุกน้อง
มองซ้ายมองขวาแล้วลิ้นแผลบๆเลยอ่ะ
เนี่ย รีบขึ้นเร็วรีบขึ้นไหม
โอ้ยพื้นที่อย่างนี้โคตรมันแล้ว คือเรียบๆด้วย
สบายใจละพี่เรียบๆอย่างเงี้ย
ไม่น่าเรียบนะไอ้ผับดูข้างหน้าเราดิหน้าขวามึงเห็นไหม
นิดเดียวนิด
ใช่ไอ้จุกรู้ราคาเลยจับมาตัวนี่พี่ตัว30,000ตัว40,000ตัว20,000ไอ้เหี้ยจุกเก่งไอ้เหี้ยจุกเก่ง ไอ้จุกเก่งไอ้จุกเก่งเรื่องเสื้อพวกวินเทจครับไอ้จุกเก่งจริงฮะ ไอ้จุกเก่งคือเข้ามารู้เลยอะว่าตัวเนี้ยแพงอะผมยังไม่รู้เลยนะ
location ตรงนี้โคตรลื่นอ่ะ
บ่ายสองก็ได้
แบบนี้ลื่นไหลจัด โปรจัดโปรจัด
ไม่ของผมไอ้นี่ไงนะผมมาขายเสื้อให้ผม มาวางไว้อะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้ไงผมให้จุกมันดูอะไรประมาณนี้เขามาฝากขาย แล้วผมไม่อินกับเสื้อวินเทจไง <coughs> เอาตรงๆนะ มันคือไม่รู้อะเสื้อคือเขาบอกว่าห้ามซักอะคือน้าผมอะบอกว่าห้ามซักอ๋อแสดงว่าต้องขายก่อนถึงจะซักได้มั้งแต่ว่าเสื้อเหม็นเหม็นมาก เหม็นแบบเหม็นเลยอะต้องซักก่อนละมั้ง แต่น้าผมบอกห้ามซักอะไรประมาณเนี้ย <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมซักไม่ได้ ก็เลยไม่กล้าซักแต่เหม็นมากเลย แต่ต้องซักก่อนละมั้งใครบ้านใส่เสื้อไม่ซัก
พักผ่อนดีกว่าพี่
แต่ว่ามาชิมลางไอ้เซิร์ฟมาชิม
มันก็ต้องซักมือเนาะน่าจะซักมือแหละ ห้ามซักเครื่อง
นะครับข้างนอกร้านก็มีนะครับพวกรองเท้าไดกงไนกี้
มันเอาหมดนาฬิกาโคงนาฬิกาแขวนนะมันเอาหมดจังหวะเนี้ย
มึงรู้ได้ไงว่ากูมีไนกี้อ่ะไอ้เหี้ยนี่ดูของจริงไอ้สัส
ผมบอกแล้วมันเช็คหมด
ก็ผมเดินไปตรงครัวไปเอาน้ำอ่ะ
แล้วมึงเช็ครองเท้ากูไหมเนี่ย
เห็นครับผมเห็นอยู่ไอจอแดนสีลุ้งของแล้วก็จอแดนสีน้ำเงินมั้ง
นี่ดูดีๆนะ
ผมเห็นหน้าบ้านอยู่
ไปแลกหรือเปล่า
ผมเห็นหมดอ่ะ
ของจริงเช็คจริง
แม่งเอ้ยมีเช็คด้วยโอ้โห
เหี้ยยอม
ของน้ำเป็นไนกี้หรืออาดิดาสนี่แหละที่เป็นสีทองดำอ่ะ
สัตว์ตาเทพ
ไอ้เหี้ย มีอีกมันมีอีกแต่มึงเห็นแค่นี้ก็โอเค
ใช่ผมเห็นอยู่
ไอ้ไฮ
พี่
เมื่อกี้พี่ไปปล้นคนในแก๊งมามันเลยเปลี่ยนชุดไม่ได้พี่ขออนุญาตนะ
ได้ครับพี่
โอเคครับ
ผมนั่งดูครับพี่
โอเคแล้วเดี๋ยวกูเก็บปุ๊บวิ่งมาปาดไม่เอานะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมยิงตัวชุบให้ครับผมยิงตัวชุบให้
เขายืนอยู่นู่นพี่
ใครชุบบอกผมนะเดี๋ยวผมยิงตัวชุบให้นะ
ไม่มาเลยเหรอโคอีวันนี้
มาครับมาครับเขาบอกว่าเขาขอพักพรุ่งนี้เขาจะไปขอจบเดี๋ยว
เปิดตะโกนกันทุกคนนะคอกันนะคุยกันด้วย
พอกันเลยคนละพอกัน
อย่าลืมชุบนะอย่าลืมชุบนะอย่า
หันไปมุมโลกไหนวะไอชิ
ได้นะครับ
หันไปทางไหน
ไอ้เนี่ยชุบทางไหนอ่ะกูว่าซ้ายกูว่าซ้าย
เอาอีกแล้ว คีฟรีป่ะเนี่ย
ไม่มึงไม่โดนไม้ตีหรอกมึงโดนปากฉลามงัดขึ้นมามึงไม่ต้องดูเล็งหรอก ก็จะชุบด้านไหนอ่ะ
นี่หาจริงไอ้จุกแม่ง
แฟนไอ้สัตว์
พื้นที่โล่งนะชุบจุ่ม
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ปลุกใจจัด
พื้นที่โล่งนะ
เฮ้ยใครมาตั้งวัดแถวนี้ไว้
หลุดวง
เหมือนเขาสวดจริงเลย
มึงไงมาคทายกจัดอีก
ทำวัดเย็นอ่ะ
โอเคโอเคมาซ้ายโอเคซ้ายโอเคซ้ายจุกอย่าแซวจุก
เขาไม่มีที่จะจุ่ม
มุมอยู่ฝั่งเรามุมอยู่ฝั่งเรา
ไป
ทั้งหลังเรา
กินยากินยาด้วย
ระวังระเบิดสตันนะถ้าใครยังไม่ได้กินยา
พี่ใครตายเด้งนะพี่ใครตายเด้งให้น้องหน่อยนะพี่
ระวังเนินนิดนึงนะขวาเนินนิดนึงนะระวังนะ
ใครชุบตะโกนนะใครชุบตะโกน
เปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว
ซ้าย
เยอะลมเยอะ
หมดแพ้กันหน่อยเดี๋ยวแยกเกิน
ขวา
ขวาแล้วเล่นกันเยอะนะขวาแล้วเล่นกันเยอะ
มาหลังนะช่วยเนิร์กช่วยเนิร์กช่วยหน่อยช่วยเนิร์ก
ชุบแล้วใช่ปะชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยไม้มาตอมไม้ตอมหนึ่ง
เชื่อแม่งไปทัน
ไปหน่อยไปหน่อย
เฮ้ยแต่ชุบลุงนะแป๊บนึงต้องหามุมว่ะ
ชุบ
ลุงคนหนึ่งได้ป่ะใครก็ได้
ไม่ชอบยิงขวาหน่อยชุบพี่บอยอยู่ครับยิงขวาหน่อย
ชุบแล้ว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 
ตัวพี่ผม
กันนะกันนะครบดีๆ
รออยู่
ครบดีๆครบดี
ๆพี่รออยู่ไม่มีใครพี่ไม่มีใคร
ไว้เห็นไหม
ตายเด้งตายเด้งบอยตายบ้าบอยเด้ง
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
ไม่นักเกิด
ตายเด้งนะ
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อชุบเพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อใครชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนไปแล้วคอบอกเพื่อนด้วยว่าชุบ
ช่วยผมช่วยผมชุบแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วมาดีเล่นอยู่เพื่อนมาดีเล่นอยู่เพื่อนกูยืนให้น้องบู
พี่สมนะน้องเกิด
ไม่ตายนะผมไม่ตายนะผมไม่ตายนะ
ชุบพี่ชิโร่นะชุบพี่ชิโร่นะชุบพี่ชิโร่เด้อ
ใครตายเด้ง
ชุบพี่ชิโร่นะพี่ผมชุบพี่ชิโร่
ลุมเลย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 
ใจเย็นมันเข่าใจเย็นมันเข่าดีเลยพี่
เอ็งออกแคนให้มาดีเอ็งอยู่แล้วเอ็งมาน้อง
เอ้า
ไอ้สัตว์จะบอกให้
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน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 เลยชุบไปชุบเพื่อนไป
พอพี่เอลเคบนเข่าพี่เอลเค
ไปโอเคไป
เอาวะน่ะ
เขาจะเล่นบ้าเขาจะเล่นบ้า
โอเคชิมลางมัน
เอาไม่เมื่อกี้เพื่อนมึงวิ่งลงมา
ใช่เอ้ยไม่ลงมาก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อย่าหาใส่แฟชั่นแบบกูเล่นปืนนะกูบอกให้
ทำไม
เล็งไม่เห็นเหี้ยอะไรเห็นแต่หน้าแมวไอ้สัตว์เล็งไปอ่ะ
มายิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงอย่างด้านบนอ่ะเท่ๆเลย
เดี๋ยวมันก็จะมาเล่นกับเราแล้วมารอจบพรุ่งนี้ปะโอ้ยไอ้ลักกี้
อะไรวะไอ้แจ็ค
พอแล้วไอ้โคอีจะมาขอจบพรุ่งนี้
เอาเหรอไม่ไหวเหรอ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่
เล่นดีเล่นดีวันเล่นดีจัดไอ้เหี้ยไม่ปล่อยเพื่อนไม่ปล่อยเพื่อนรอนานเลยพวกมึงอ่ะทำดีชุบด้วยแบบนี้เลยเจอเพื่อนตายต่อหน้าต้องหาคนครบแล้วแบบเมื่อกี้ก็สวย
ไอ้จุกเมื่อกี้ไม่ครบกูวะสามคนน่ะ
ไม่ไอ้ใครอยู่หน้านะผมไปช้าผมไม่ได้อยู่นั้นไอ้มาดีอะอยู่
จริงป่ะสามคนจริงป่ะ
ไอ้มาดีหนึ่งครับไอ้มาดีหนึ่ง
ดีอ่ะมาดีเหรอ
มาดีใครไม่รู้คนหนึ่งอะ
ให้คนมาเก็บดิไอ้เหี้ยล่อไปของใส่บ้านดิให้ใครมาเก็บคนหนึ่งดิเจ๊แฟงได้เจ๊แฟงมาเก็บดิ
โอเคเดี๋ยวเจ๊โอมเอง
มันอาจจะบันทอนหัวใจ
ให้เปิดยูทูบอ่ะให้เปิดยูทูบอ่ะ
ใครเหม็นเลยวะ
ให้เปิดยูทูบอ่ะเปิด Spotify ด้วยเนี่ย
รับข้อเสนอนะไอ้ตี
สวัสดีครับพี่
เอากล่องให้กูเจ๊
อย่างนี้แซฟเขาจะสู้เราไหวไหมเนี่ย เออ เอาก่อนปั๊บก่อน
กีเพื่อนหรือเปล่าอันนั้นอ่ะ
ไม่บวกห้าเลยอาร์ตี้
อยากเจอกับซิกซิกหรือ LK จังเลยว่ะไอ้เฮียตอนเนี้ย
ให้พี่ฟันที่ไหนไอ้สัตว์ ใช่เหรอ
ไหนพี่พันธุ์ไหนพี่พันธุ์
หัวขาวนะไม่ใช่
จุกนะพี่พันธุ์อ่ะ
เขาข่าวครับเขาเปลี่ยน
แต่นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละนะคนนี้แหละ
คนนี้แหละคนนี้คนนี้เนี่ยเขาไม่ยอมคุยกับเราแล้ว
ชุบมาทรมานดิ
ไม่ต้องฆ่าเขาดิไอ้เฮียฆ่าเขาไม่หรอก
ปาดไอ้แฟงก่อนเลยเก็บอยู่โดนแน่แฟง
ไม่โดนไม่โดน
อะไรวะใช่พี่พันธุ์นะ
ใช่เลยเนี่ยถือตะวิเศษเนี่ยใช่เลยเนี่ย
วางเมาส์เลยเหรอวางเมาส์เลยเหรอ
วางเลยปล่อยเข้าห้องน้ำ
ฮัลโหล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 
อะไรเปิดกระซิบทำไมไม่ได้ยิน
ไปไหนพี่ไปไหนบ้าพี่ปล่อยเมาส์เลยเหรอ
รู้ว่าในมีอะไรอ่ะ
ไม่ได้ฟัง
เมื่อกี้หัวพี่ถวายให้ใครพี่ที่พูดมา หัวพี่อ่ะถวายให้ผมใช่ป่ะเห็นป่ะผมบอกแล้วพี่ติ๋วไม่ได้โม้
เดี๋ยวแม่งถาโถมแม่งถาโถมกู
ตีก็ตัวเดียวแล้วมึงบอกเหี้ยอะไรนี่หมดเลยมึงบอก
ก็หมดเลยก็ที่ผมตีหมดเลย
งั้นที่หลังเดี๋ยวมึงมาคนเดียวแล้วกันแล้วเจอแซมหมดเลย
ก็บอกเฉยๆก็บอกเฉย
ใช่พี่ตีเอาอีกพี่เฮียนี่
ไม่มีเพื่อนช่วย
ร้อนมากี่คนแล้วอ่ะ
สามารถฆ่าได้หมดเลย
หนุ่มเมืองร้อนมากี่คนแล้วอ่ะ
ฮะไม่ได้ยินเลย
หนุ่มเมืองร้อนมากี่คนแล้วอ่ะ
น่าจะสาม
มันไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเจอหนุ่มเมืองหนาวแค่นั้นแหละ
เอาเว้ยเมืองร้อนกับเมืองหนาวเว้ย
แต่ตอนเนี้ยเมืองร้อนอ่ะกูอ่ะหัวเริ่มร้อนแล้วตีไม้บวกห้าไป50ทีละเฮียเริ่มร้อนแล้ว
ใช่เหรอพี่มันขึ้นมาบวกห้าเหรอ
โอ้ มาดีเลยอ่ะ
บวกห้า50กว่าทีแล้ว
โอ้ยเอาดี
เหมือนกันเหมือนกัน
ได้หรอ
ห้านี่50ที
ผมเป็นลูกเลยใช่พี่ตีไป
โอ้โห
เออ50ทีพี่อ่ะ
จัด
พี่ผมเป็นลูกเลย
น้องอยากเลิกแล้วเนี่ย
กล่องไอ้นี่ กล่องเตรียมวุธ
อย่าเนียนอย่าเนียนไอ้แฟงอย่าเนียน
สูงถูกปะ
เออมันเต็มได้ด้วยเหรอ
เนี่ยบอกว่าอีกฝ่ายไอเทมเต็ม
ๆนะ
เรียบร้อย
เอากล่องมาให้กูได้23อัน เอามาให้กูอันหนึ่งอันหนึ่ง23
เอาอะไรนะคุณลุง
กล่องเตรียมวุธอะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาของมาให้ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล พี่เม็ด พี่เม็ดอ่ะผมเอาของมาให้ไงพี่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว น่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้เลยอ่ะ ผมให้แล้วกัน
แม่
แบ่ง
มาถีบหน้ากูเลย นี่มึงเตะปากกูปะเนี่ย
แกกำลังมีไฟเดี๋ยวแกกูไปใส่ไฟพิมิตมา กูเอาของไปให้แล้วกูบอกว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่แล้ว airdrop อะเลยมาแบ่งให้
โอ้โห
กูบอกเลยนะไอ้เฮียแกมีไฟจัดอะไอ้จัด
ร้อนแน่
เอ้าเดี๋ยวมันตาย แต่ตอนบ่ายกับทุ่มหนึ่งเขาได้นะลุงอันนี้พูดจริงเพื่อนเราไม่มาเลยนะ
แกน่ารัก
ว่ามานะผมบอกให้
เป็นพี่ชายที่น่ารัก
มาเลยนะทุ่มหนึ่งอ่ะมันควรจะได้ด้วยทุ่มหนึ่ง
กูมาเมื่อวานอ่ะแต่วันนี้กูนอนเยอะไงพักผ่อนบ้างไง
มันน้อยจริงๆอ่ะมันสู้เขาไม่ได้
มาปะล่ะทุ่มหนึ่งเมื่อวานกูมาปะล่ะพูดดิพูดดิ
มา
โอเค
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่